สวัสดีครับ Hippo Audio นะครับวันนี้ผมได้ เห็นน้องๆเขาบอกว่ามีของใหม่มาลำโพง 15 นิ้ว มาจากโรงงาน P.Audio นะครับ ลำโพงรุ่นอะไรนะ
เป็น 15 นิ้วครับ 15 IO
15 IO
B2 ที่กล่องเขียนไว้
นี่ไงนี่ไง
กลับหัวนิดนึงครับ
เนี่ย 15 I/O V2 V1 เป็นไง
ก็ยังไม่เคยเห็นครับอาจารย์
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ โอ้หน้าตานี่ต้องบอกว่า ดูแตกต่างจากที่เราเคยเห็น เดี๋ยวผมจะยกออกมาดูเลย
อันนี้เป็นของใหม่ที่เพิ่งมาถึงร้านเลยนะครับ
หนักเรื่องนี่แม่เหล็กนีโอเนี่ย ของใหม่เลยแกะกล่องกันตรงนี้ ดูตูดกันดีกว่า เราต้องมาดูกระตูดกันก่อนอันนี้แม่เหล็กนีโอครับเห็นเล็กๆอย่างนี้ไว้4 นิ้วเลยนะใช่ไหม เนี่ย
สี
ไว้4 นิ้วเลยจริงๆไอ้ไว้4 นิ้วนี่ก็คือดอก sub bass เลยล่ะนะครับมันก็จะไปอยู่ในลำโพง18 นิ้วซะส่วนใหญ่ที่เป็นดอกเบสแต่เนี้ยจะอยู่ใน body ที่เป็น 15 นิ้ว แต่ดูแล้วดูมันโตกว่า 15 นิ้วปกติเนาะ
เราลองหยิบ 15 นิ้วมาสักตัวไหมครับ
15 นิ้วสักตัวไหม อันนี้ 15 นิ้วทั่วไปนะดอก NPE นี่มันคนละเรื่องเลยนะ ใช่ไหมครับ
คนละไซส์ครับอาจารย์
ใช่อันนี้สูงกว่าดูโคนลึกกว่านะครับแล้วก็อันนี้ก็ 15 นิ้วทั่วไป ไหนซิไหนซิ โอ้ยเนี่ย ไม่ใช่เลยเนี่ยเห็นไหม ใหญ่ลงเยอะนะครับ จริงๆวัดจริงแล้วก็น่าจะประมาณสัก17 นิ้วเลย ก็คือ มันน่าจะถูกสร้างขึ้นมาเป็นดอกที่ทำเป็น sub bass โดยเฉพาะนะผมคิดว่านะ แล้วทีเนี้ยจริงๆโรงงานให้สเปคมามันจะเป็น 15 นิ้วแหละแต่เพียงแต่ว่าน่าจะเป็นดอกที่ถูกสั่ง OEM มานะครับอาจจะเอาไปใส่ในตู้ที่เป็น แบรนด์อะไรสักแบรนด์หนึ่งนะแต่บ้านเราก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ แล้วทีนี้ที่สำคัญก็คือเนี่ยเรามาดูงานใกล้ๆนะครับ ตัว surround เนี่ย3 ลอนก็จริงนะครับแต่จะมีซิลิโคน นะครับ
อันนี้ช่วยอะไรครับ
ถมไว้2 ลอนอันนี้ช่วยในการเคลื่อนตัวเวลาดอกลำโพงทำงานหนักๆเนี่ยตัวเนี้ย จะช่วยให้การกลับคืนของตัวกระดาษเนี่ยทำได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ไม่เกิดการสะบัดนะครับจริงๆเนี่ย เราข้ามไปหน่อย spider นะครับตัวนี้ spider 2แผ่นเลยมี ring ด้วยไม่ได้ซ้อนกันนะครับตรงนี้จะสังเกตเห็นขอบ ring เป็นแหวนนะครับแล้วก็จะมี spider แผ่นล่างแล้วก็แผ่นบน อันนี้จะทำให้ตัวไอ การเคลื่อนที่ ของกระดาษเนี่ยคงตัวได้ดีขึ้นด้วยแล้วก็ทนแรงกระชากได้ดีขึ้นด้วยเนื่องจากมี spider 2แผ่นแล้วก็ยังมีซิลิโคนถมด้วยเหมือนกันนะ ถ้าดูดีเราก็จะเห็นนะครับ
ขอดูใกล้ๆนะ
เห็นไหมสองรอนสุดท้ายครับสองรอนสุดท้าย
อ๋อ
ที่ spider นะครับก็จะมีซิลิโคนถมอยู่2แถวนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะอันนี้โครงหล่อเลยนะครับ โครงหล่อแต่แบบมีความหนาเรียบๆสวยงามนะครับขอบเปิดมุมอะไรต่างๆก็ดูแบบ ค่อนข้างจะโอเค ดีเลยนะครับ อันนี้น่าลองผมว่าน่าจะเอาไปใส่กับตู้ sub bass ทำเป็นเสียง sub bass ก็น่าจะโอเคนะครับ เดี๋ยวโอกาสต่อไปเนี่ยเราน่าจะได้ทำการทดลองกัน เพราะว่าตัวดอกเองนี่ใหญ่ใหญ่กว่าตู้ที่เรามี เราอาจจะต้องสร้างตู้ขึ้นมาใหม่ เพื่อจะทดสอบที่มันเป็นเรื่องเป็นราวกว่านี้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยถือว่าน่าสนใจมากกับดอกนี้นะครับ เรื่องของราคาที่ได้รับแจ้งมาก็ไม่แพงนะ 3,000 ต้นๆนะครับ ก็ไม่เท่ากับ 18D อาจจะสูงกว่า 15 นิ้วทั่วไปหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดตอบสนองในเรื่องของเบสได้ดีเนี่ย กับตู้ซับวูเฟอร์นะ ใบเล็กๆนะครับ แต่ได้เสียงอาจจะใกล้เคียงกับ 18 เลยเนี่ยน่าสนใจเลยนะครับ ก็เดี๋ยวฝากติดตามชมนะครับ ไม่น่าจะนานเร็วๆนี้แหละนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ